ยังอะ
เอา ไอ้ มาซะไหนล่ะ
ครับ มาหาแนว
โอ้ย ไอ้ มาจั่งใด
มาขออยากกินส้มตำ
เอา
บักหุ่งจักหน่วยสองหน่วยได้บ่
เอาบักหุ่ง เอาแม่ไอ้ เอาเลย เอาเลย บักหุ่ง โว้ย บักหุ่งอย่างดกนะ เอารถ เอาลูกใด ไปตำบักหุ่งติ
เออ
โอ้ เอา
เฮ็ดให้เด้ เฮ็ดให้เด้
เอาจักลูกอะ
ให้สองหน่วยแล้วแต่ตัวเลย
ติ เออ เอาไปหน่วยเดียวพอแล้วเนาะ ลูกมันใหญ่ ครับ ครับ อ้าว เอา ไอ้
โอ้ ขอบคุณหลาย
เออ ระวังยางเด้ เอาถุงบ่
ฮะ เอา เอา เอา
เอาถุงติ
เอา
โอ้ ถุง เออ ไปเบิ่งกันเด้อ ไอ้ บ่มีถุงวะ เอา เจ้าถือไปเด้อ
ได้ ได้
ครับ ครับ เจ้าถือไป
เออ ขอบคุณหลาย
เออ เออ โอเค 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 ไป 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 โอ้ย อยากกินตำบักหุ่งก็มาเอา บ่ห่วง บ่ห่วง มาเลย
โอ้ย
ฮะ แม่นหยังอ้าย
เฮียนบ่มีแหม
ฮะ
มีบักพริกบ่
บักพริก เอาบักพริกเอาไปเฮ็ดหยัง
เอาตำบักหุ่งแล้ว
ตำบักหุ่ง
เออ
บักพริกติ
บ่ บ่มี
โอ้ ได้ ได้ บักพริกแห้งได้บ่
พริกแห้งก็ได้
เอา โอเคครับ ครับ ซื้อมาแต่เมื่อวานก่อนนี้ครึ่งโหล โอ้ ครับ ตากแดดไว้อย่างดี
โอ้ พอดีเลยอะเนาะเออ
โอ้ พอดี เอาถือไว้ก่อน
เอาได้เลย
พริกกรอบๆ เอาไล่บ่ล่ะ
จะมากินนั่นแหละ
เอาไปอ่อมเมีย อ่อมหนังพร้อมบ่
เออ เอาได้ก็ดี
อ่ะดี เออ โอเค โอเค ไป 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 เอาได้
เอ้า
เอ้า ว่าจะได้ อ้ายกินแล้ว กินแล้วบ่ ตำส้มเจ้า
โอ้ ยังเลย
ยัง
มีนั่น มีกระเทียมบ่
กระเทียม
เออ บ่มี
เมื่อกี้เอาบักพริก
เออ
บัดนี้เอากระเทียม
บ้านมีครก
มีแต่ครก
เออ กระเทียมมีบ่
มีอยู่อ้าย แล้วเดี๋ยว เอาให้มันจบเลย ปลาร้ามีบ่
บ่เออ
ปลาแดกนะ
เออ บ่มี บ่มี เออ
ผงชูรสมีบ่
โอ้ย เบิดมื้อเช้าเนี่ย เฮ็ดกิน เออ เดี๋ยวได้ซื้อมา เออ พอดีเลย
ชูรส
เออ
มีหยังอีก น้ำตาลปี๊บ
เออ น้ำปลา
อ่ะ
เออ
เจ้าบ่ต้องไปแล้วล่ะอ้าย เอา เคียงครบอ้าย
เออ
ตำ ตำอยู่นี่ ค่อยเอาไปกิน
เออ นะ ดี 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 อัน แต่ว่า ตำให้อ้ายกินได้บ่ อ้ายตำบ่เป็น
ฮะ
เออ
ให้ข้อยตำอีก
เออ ตำบ่แซ่บแหม ผมยินข่าวว่าตำแซ่บดอก โอ้
โอ้ย เจ้าคือว่าไปซื้อกิน
มีเงิน
โอ้ย
หล่อก็หล่อ เก่งก็เก่งว่าโธ่ โอ้ หอมแท้ หอมแท้ว่ะ
เอา อ้าย เดี๋ยวแล้ว เจ้าอีกินนี่หรือว่าเอาไปกินบ้าน
กินบ้านแล้ว
กินบ้าน
เออ
อ่ะ โอเค เออ ไป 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 โอ้ คักเนาะเจ้านี่
ชื่นใจ
โอ้ อีหยัง
ลืม อ้ายเห็นบักฮุ่งสุกหั้นหน่วยหนึ่งไหม
ฮะ
อ้ายขอได้บ่
บักฮุ่งสุก
เออ เห็นได้บักฮุ่งสุกหน่วยหนึ่ง ขอได้บ่
เอา กล้าขอก็กล้าให้ เอา เอาเบิดเลย ไป โอ้ย หม้อนี้คักแท้ ให้เฮาตำซ้าให้กิน คอบักกอไป คอบักกอดิบ ยังมาคอบักกอสุกอีก สุด ขี้ขอขนาด โอ้โห อ่ะ ไอ้ สุดยอด โอ้ พูดเลย
ขอบคุณหลาย
เออ ไป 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 แล้วก็บ่ต้องมาใหม่จักทีเด้อ คนอะไร ขี้ขอขนาด ทุกอย่าง